อะไรคือความจิตของผมล่ะฮะ คือผมเป็นคนที่ชอบกวนตีนชาวบ้านนะครับ เวลามีคนพูดมานะครับ ก็จะสวนกลับไปโดยไม่ได้คิดนะครับ คือปากมันไปเลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นเพื่อนสนิทผมคงจะรู้นะว่าผมเป็นยังไง
เป็นคนที่ชอบกัดหูหมาเล่นค่ะ เพื่อนๆเคยลองกัดไหมคะ
คุณคงรู้นะครับว่าการได้ทรมานอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะฟินนะอย่างเล่นเกมประเภทที่วางแผนการรบเนี่ยปกติเนี่ยสามารถที่จะสังหารคู่ต่อสู้แค่ สี่สิบ นาทีก็พอนะแต่ว่าเราไม่ให้จบง่ายอย่างนั้น เราต้องการให้มันทรมานเพิ่มอีก ยี่สิบ นาทีนะผมรู้สึกสะใจและก็สนุกกับการกระทำแบบนั้นมากเลยทีเดียว
เวลาเล่นเกมแพ้ใครแล้วก็อยากจะเอาผมอ่ะพันคอมันให้ตายเลยค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เราต้องชนะมันให้ได้ค่ะ
แกล้งเพื่อนอะค่ะเขาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาลืมขวดน้ำโค้กเอาไว้แล้วก็แอบผสมเอาน้ำปลาใส่เอาน้ำตาลทรายใส่ในขวดเดียวกันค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 นแล้วก็ตั้งไว้รอเหยื่อเดินกลับมาค่ะแล้วเขาก็กิน
สมัยเด็กๆอ่ะเจอแมงสาบตัวหนึ่งมันหงายท้องเหมือนกำลังจะตายแล้วทีนี้เราก็เลยเอามันมาลองหั่นหัวเล่นๆไปซ่อนไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซเอออย่างนี้นะว่าโรคจิตไหมอ่ะ
ตัวละครที่สนองความจิตเหรอคะ ก็ต้องดีสิคะ อยากรู้ว่าตัวละครอะไรแล้วล่ะค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้แสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงออกไปในเกม
โอเคเลยค่ะว่าแต่มันมีตัวละครแบบนั้นด้วยเหรอ
คือจากที่ได้ดูคลิป trailer มาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะโรคจิตพอสมควรนะครับทีนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าผมกับเขาเนี่ยใครจะโรคจิตมากกว่ากัน
เป็นผู้ชายเหรอคะเนี่ย แหมโรคจิตอย่างเงี้ยสเปคแพทเลยอะ
ผมสังเกตถึงลักษณะหน้าตามันบอกผมได้เลยว่าตัวละครนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความคลั่งและความโรคจิตอย่างแท้จริง
เป็นตัวละครที่เท่มาก เท่ระเบิดไปเลย แล้วก็แมนด้วยค่ะ
เพราะว่าเราอยากกระทืบเพื่อนให้จนมุมอะค่ะ
skill ต่างๆเนี่ยนะกับความโรคจิตของตัวละครนี้ครับมันช่างเข้าคู่กับผมซะเหลือเกินครับในการที่จะทรมาน monster ทีละช้าๆ <laughs> ทีละนิดทีละนิดนะมันสุดยอดไปเลย
หลังจากที่ได้ลองเล่นแอดแล้วนะคะก็รู้สึกได้ว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีการ control ง่ายแล้วก็การที่ใช้ไฟฟ้าเป็นอาวุธได้เนี่ยทำให้สามารถสอยศัตรูในระยะไกลได้ง่ายๆในการต่อสู้ระยะใกล้เขาก็ทำออกมาได้ดี
ถ้าจะให้ลองสู้ พี วี พี กับคนอื่นผมว่าแค่ monster เนี่ยยังเอาผมไม่อยู่เลยคนก็ไม่รอดหรอกครับ
ด้วยความสามารถของของเขาที่แบบค่อนข้างจะ control ง่ายขนาดนี้นี่เราก็คิดว่า น่าลองเอาไปสักตั้งดูนะ จะได้รู้กันว่า <laughs>
เอาวันดีสองตัวก็ไม่หวั่น เออไม่หวั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรื่อยเรื่อยเรื่อยได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว โดนเกตุ๋ยวะ โดนเกตุ๋ย ไปถ่วงเลยถ่วง
เฮ้ยอย่าทำพี่อย่าทำพี่ขอร้อง เฮ้ยหนีแล้วอ่ะเขาหนีแล้ว
ใจเย็นๆนะ อิชิตันหน่อยนะมึงอ่ะ เดี๋ยวก่อน เกโรจิตเกโรจิตมึงเก่ง นั่นไงโอ้ยมาแล้ว ของก็ดี
โอ้
ตีมันหลังหลังหลัง
แม่งลงแม่ง
เตรียมตัวไว้นะจ๊ะพี่ชาย ค่ะก็อันดับแรกนี่สำหรับแอดนะคะ เรากำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นตัวละครที่ไร้ความปราณีกับศัตรู น่าเอาไป ไล่ฆ่าคนได้บ่อยๆมากเลยค่ะ
ก็ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่า อ่าได้ kill Patiiz ไปเมื่อกี้ค่ะแบบว่าสะใจมากที่แบบต้อนจนมุมแล้วก็อัด skill รัวๆ
<laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าระหว่างหนูกับตัวละครที่โรคจิตเนี่ยใครจะจิตกว่ากันนะคะ เพราะว่าระหว่างที่หนูใช้ตัวละครเนี่ยเล่น พี วี พี ฆ่าเพื่อนหนูไปด้วยหนูรู้สึกสะใจมากเลยค่ะ
มีทักษะนะครับในการเล่นที่ค่อนข้างยืดหยุ่นพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะไกลระยะกลางนะครับรวมถึง skill สร้างสถานะผิดปกติทั้งหลายนะครับตัวสโล slow หรือว่านะครับจะสามารถลอยบนฟ้าซึ่งแตกต่างกับตัวละครตัวอื่นนั่นเองนะครับผมเชื่อว่านะครับคนที่ชอบเล่น พี วี พี นะครับแล้วก็นะติดตามเกม Elsword เนี่ยไม่ควรพลาดกับตัวละครนี้
นอกจากมี slow อย่างที่พี่สันว่านะคะ ก็ยังมี skill stun ด้วยนะคะ
อื ม
อืม
คงถูกใจสาวๆนะครับตัวละครแอดก็นอกจากหน้าตาก็จิตด้วยนะ
อุ้ยเอาจะหล่อ
เออมันมันหล่อแต่มันจิตนะครับด้วยความที่ skill หลากหลายแล้วก็ทั้งระยะไกลระยะใกล้แล้วก็สถานะผิดปกติที่
อืม
กวนมากเวลาเวลา พี วี พี
อืมเตะ combo
ใช่มันเป็นการสร้างพื้นที่
ใช่
ในการเล่นและที่สำคัญ skill ulti ทั้งสองอย่างเขาเนี่ยป่วนทั้งคู่
มัน
นะ
อืม
มันมันกว้างมาก
skill นึงก็ดูดอะรวบแล้วก็ดูดแล้วก็ระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง พี วี พี เนี่ยนะโหดแน่นอนนะครับอืม
จากที่ลองเรายังคงเข้าไม่ถึงเท่าไหร่นะครับเราต้องจิตกว่านี้นิดนึง
อืม
อยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นเกม Elsword ด้วยกันค่ะ อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆกับตัวละครใหม่ตัวละครแอดใครจะจิตมากกว่ากันค่ะ เราสามคนรอกันในเกมนะคะ
อย่างที่เราบอกถึงข้อดีไปแล้วเนาะผมรู้สึกได้ถึง เนื้อเรื่อง
คือมันจะแตกต่างกับตัวจากตัวละครอื่นที่แบบ
อืม
ออกจากแนว
สดใส
ทั่วไปสดใสทั่วไปแต่นี่มา dark มาเลยนะ
อ่าปกป้องโลกอันนี้ไม่มาแบบ dark โรคจิตเลย
dark โรคจิตแล้วก็ระเบิด
เออ
เออ
พลังนะครับซึ่งมันเป็นความแปลกใหม่ของตัวละครแอดคิมที่ภูมิหลังกับท่าต่างๆมันมันจิตอ่ะอ่า
นะ เออ ที่สำคัญคือเขามีเป้าหมายอะไรบางอย่างในการเข้ามาเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ใน Elsword ด้วย ใครที่นะครับชอบเกมแนวการ์ตูนเนี่ยนะครับแล้วสามารถที่จะผจญภัยกับเพื่อนๆ หรือว่าไป พี วี พี เนี่ยก็ห้ามพลาดที่จะเล่นเกมนี้ครับ
มาลองเล่นดูแล้วกัน
ครับผม
มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
จากที่เล่นแล้วมันมากนะครับ